คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการทำขาตั้งโทรศัพท์มือถือนะโดยใช้ ไม้แขวนเสื้อนะครับ ครับสวัสดีเล่นดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับพบกันเป็นประจำนะครับเกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะนอกเรื่องแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือไปสักนิดนึงแต่ว่าก็ยังเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่ดีนะครับก็คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการทำขาตั้งโทรศัพท์มือถือนะครับหลายๆคนอาจจะ ถือโทรศัพท์มือถือแล้วต้องการจะตั้งโทรศัพท์มือถือดูนะครับ หรือตั้งโทรศัพท์มือถือบางคนอาจจะใช้ ขวดน้ำหรือตู้อะไรมาตั้งเอาแบบนี้นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำขาตั้งโดยใช้ ไม้แขวนเสื้อนะครับเราจะทำให้มันแบบง่ายๆแล้วก็ใครๆก็ทำได้กันนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือไปหาไม้แขวนเสื้อเก่าๆมาครับแล้วก็มีคีมแค่นี้เอง วิธีการทำ จุดนี้ เอาคีมตัดมาเลย ง่ายๆนะครับอย่าไปคิดมาก เดี๋ยวก็ขาดครับ บีบไว้นะฮะแล้วก็โยกหมุนๆแบบนี้ ขาดแล้วนะครับ เราก็จะเอาส่วนล่างของไม้แขวนเสื้อส่วนบนนี้เก็บไว้ใช้งานต่อได้นะครับ เห็นไหมไม่เสียนะครับยังสามารถเอาไปใช้งานต่อได้นะ <laughs> โอเค หลังจากนั้นเราเอาส่วนนี้มานะครับมาทำขาตั้งโทรศัพท์มือถือ เอาปลายคีมบีบตรงนี้นะครับแล้วก็ดัดโค้งขึ้นแบบนี้ นี่เป็นงอเป็นตะขอแบบนี้นะครับให้ช่องตรงนี้มันสามารถเอาโทรศัพท์มือถือวางตรงนี้ได้เห็นไหม มันจะเป็นที่วางโทรศัพท์มือถือได้พอดี เมื่อเราได้ ตัวที่วางโทรศัพท์มือถือแล้วนะฮะ หลังจากนั้นให้เราเอาโทรศัพท์มานะครับวัดขนาด ความสูงของเครื่องที่เราจะต้องการทำการตั้งนะครับเผื่อขึ้นมาสัก1 เซนประมาณนี้ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย พอได้แล้วเราก็ทำการดัด ลงไป แบบนี้ ลงไป ใช้มือดัดช่วยก็ได้ หลังจากนั้น เอาโทรศัพท์มาวัดกึ่งกลางอีกทีนึงกะประมาณนี้กึ่งกลาง ขีดให้อยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับอย่าให้เลยโทรศัพท์มามากเพราะเราจะเอาไว้วางแนวตั้งได้ด้วย ให้ทำการดัดเข้ามาอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับนี้ แนวละทั้ง แนวนอนนะครับแบบนี้หรือจะวางแนวตั้งแบบนี้ก็ได้ โอเคนะตรงนี้เราก็อาจจะเก็บความสวยงามโดยการใช้ไอ้จุกด้านบนของมันตรงเนี้ยเนี่ยนะฮะ ถอดออกมาสัก2อัน สวมเข้าไป ลวดมันจะได้ไม่บาดมือด้วยนี่ ดูดีมีสไตล์ นะครับ จะเอาไว้วางโทรศัพท์มือถือนอนเล่นนอนดูได้นะครับหรือจะเอาไว้แนวตั้งแบบนี้ ก็ยังได้นะครับ เรียบร้อยนะครับวิธีการทำ ที่วางโทรศัพท์มือถือจากไม้แขวนเสื้อแบบง่ายๆนะครับ by TWD creater นะครับถ้าชื่นชอบคลิปยังไงนะครับก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อเลือกติดตามทั้งหมดให้กับช่อง TWD creater ด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปตรงไหนแนะนำตรงไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ